อย่าปล่อยให้โลกสอนบทเรียนการเงินที่เจ็บปวดให้ลูกของคุณ เป็นบทเรียนการเงินที่พ่อแม่ควรสอนเด็กให้รู้ไว้ การปล่อยให้โลกสอนโดยไม่มีคำอธิบาย มันก็จะสร้างความเจ็บปวดที่แสนสาหัสให้กับลูกของคุณ ถ้าเราไม่สอนลูกให้ควบคุมเงินตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งเงินจะควบคุมชีวิตของเขาแทน นี่คือแนวคิดบางส่วนของเดฟ แรมซี่ นักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินส่วนบุคคลระดับโลก คำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นความจริงของโลกยุคปัจจุบันได้อย่างดี หลายคนใช้ชีวิตโดยไร้เข็มทิศทางการเงิน ขาดทักษะพื้นฐานในการวางแผนการใช้จ่าย การควบคุมอารมณ์ในการใช้เงิน หรือแม้กระทั่งขาดการเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของเงิน เพราะไม่เคยมีใครสอนมาก่อน แม้ว่าทางโรงเรียนจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้เรื่องเงินเท่าที่ควร แต่ที่บ้านก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดที่จะสอนการเงินให้เด็กเรียนรู้ไว้ได้ หากปล่อยให้ลูกหลานเติบโตไปโดยไม่มีความรู้เรื่องการเงิน จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเมื่อชีวิตเข้าสู่วัยทำงาน พวกเขาจะต้องพบกับคำว่า สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำงานเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ สิ่งเหล่านี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ปัญหาทางการเงินที่ผู้ใหญ่วัยทำงานเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้ บอกให้รู้ว่าความรู้ทางการเงินนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้เราบริหารเงินให้เพียงพอใช้ตลอดรอดฝั่ง รวมถึงการมีเงินเก็บเพิ่มพูนเงินออม สร้างความมั่นคงในชีวิตได้ และการที่จะปลูกฝังความรู้ทางการเงิน ก็ต้องใช้เวลาที่ยาวนานพอสมควร ดังนั้นควรจะเริ่มสอนกันตั้งแต่ยังเด็ก ในช่วงอายุ สามถึงหก ปี เป็นเวลาสำคัญที่จะพัฒนาทักษะบริหารจัดการการเงินได้ดี จึงควรสอนพวกเขาตั้งแต่ยังอายุน้อย ยิ่งเร็วยิ่งดี ส่วนบ้านไหนที่มีลูกโตแล้ว ยังไม่เคยเรียนรู้เรื่องการเงิน ก็ยังไม่สายเกินไปที่พ่อแม่จะรีบสอนโดยเร็ว ส่วนพ่อแม่ก็จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการใช้เงินให้ลูกได้เห็น พฤติกรรมใดที่ไม่เหมาะสมก็ค่อยๆปรับ และพ่อแม่ควรจะพูดคุยกับลูกในเรื่องการเงินอย่างตรงไปตรงมา เพื่อหล่อหลอมนิสัยทางการเงินที่ดีให้กับเด็กก่อนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และต่อไปนี้คือ หก บทเรียนทางการเงินที่พ่อแม่ควรสอนลูกเอง อย่าปล่อยให้โลกสอนโดยไร้คำอธิบาย ข้อหนึ่ง สอนให้รู้คำว่าจำเป็นกับความอยากได้ในการใช้เงิน ให้แยกแยะให้ถูก นี่คือพื้นฐานการใช้จ่ายอย่างมีสติ เพราะในช่วงทุกวัยของมนุษย์จะต้องเผชิญกับทางเลือกในเรื่องสิ่งที่อยากได้ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ กับสิ่งที่จำเป็นต้องมี ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เหตุผลตัดสินใจ การปล่อยให้เด็กเติบโตมาโดยคิดไม่เป็นอาจจะทำให้เขาใช้จ่ายในทางที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะมีผลกระทบระยะยาวทางการเงินของเขา ข้อ สอง เงินไม่ได้มาง่ายๆ เด็กๆหลายคนแค่เห็นพ่อแม่รูดบัตรหรือกดเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ก็อาจเข้าใจผิดว่าได้เงินมาได้โดยง่าย พ่อแม่ควรอธิบายที่มาของเงินให้ลูกเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเกิดจากการทำงานหนัก ต้องแลกมาด้วยเวลา ความรู้ ความพยายาม และความรับผิดชอบ ลองชวนลูกไปที่ทำงานของเรา แล้วเล่าเรื่องในการทำงานของเราให้เขาฟังพร้อมทั้งจำนวนเงินที่ได้มา เพื่อให้เขาตระหนักเห็นถึงคุณค่าของเงินให้มากขึ้น ข้อ สาม เรียนรู้การใช้เงินด้วยตนเอง ลองฝึกให้ลูกมีงบประมาณประจำวันหรือประจำสัปดาห์ แล้วให้เขาบริหารเองว่าจะแบ่งการใช้จ่ายเงินเป็นยังไง บทเรียนนี้จะทำให้เด็กรู้จักการยับยั้งชั่งใจและเห็นคุณค่าของการออม และอย่ากลัวว่าลูกจะใช้เงินผิดพลาดในวงจำกัด เพราะการใช้เงินผิดพลาดเพียงแค่ ห้าสิบ บาทในวันนี้ ก็อาจจะดีกว่าใช้เงินผิดพลาดเป็นหมื่นเป็นแสนในวันข้างหน้า สี่ วางแผนการใช้เงิน สอนให้เด็กรู้จักวางแผนการใช้เงินตั้งแต่ยังเล็ก เริ่มด้วยการวางแผนที่จะลิสต์รายการที่ต้องการ เช่น ของเล่นชิ้นเล็กๆ หรือขนม เพื่อให้เด็กลองเปรียบเทียบราคาจากหลายๆร้าน และมองหาความคุ้มค่า โดยใช้จ่ายเงินให้อยู่ภายในงบที่ตั้งไว้ อธิบายให้เขารู้ว่าราคาถูกไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป บางครั้งของแพงก็อาจจะใช้ได้ยาวนานและคุ้มค่ากว่า ข้อ ห้า โฆษณาไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เด็กสมัยนี้เติบโตมาพร้อมกับสื่อโซเชียล ได้พบเห็นโฆษณาต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากมาย หากไม่รู้เท่าทัน เด็กก็อาจจะถูกชักจูงให้ใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่มีคุณค่า พ่อแม่ควรจะฝึกให้ลูกแยกแยะในโฆษณาที่เห็นว่าสินค้านี้ดีจริง หรือแค่ดูดีเฉพาะในโฆษณา การโฆษณานั้นทำให้คนอยากซื้อไม่ได้แปลว่าสินค้านั้นจำเป็นสำหรับผู้ซื้อทุกคน ข้อ หก แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น การใช้จ่ายเงินไม่ใช่แปลว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างเดียว แต่ควรจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมด้วย พ่อแม่ควรจะปลูกฝังให้ลูกมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมตั้งแต่ยังเล็ก เช่นสอนให้ลูกรู้จักแบ่งเงินบางส่วนไปบริจาคไปช่วยเหลือผู้ที่เขาลำบากด้วย เหล่านี้คือ หก บทเรียนพื้นฐานทางการเงินที่ควรสอนลูกให้เรียนรู้ไว้ตั้งแต่ยังเล็ก เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งให้กับลูก อย่าปล่อยให้เขาเติบโตไปเจอกับความจริงของโลกที่โหดร้ายในด้านการเงิน จนทำให้ชีวิตเขาเหมือนเรือที่อับปางอยู่ในทะเล ชีวิตก็จะมีแต่ความไม่แน่นอน